แต่ต้นน่ะจะไม่เจอกล้วยโอ้ยจระเข้จระเข้ มันไล่งับอยู่มันไล่งับคนอื่น แทง แทง
พี่กูแม่งโหดร้ายจัดเลยอะ
อู้ โอ้ย โดนโจมตีโดนโจมตี
<laughs>
อย่างนี้ต้องแทงจากด้านหลัง
เฮ้ย
แทงตูดนี่
เกเนี่ย ออกเกเนี่ยเก
อุ้ยโอ้โห
ไปเลยอ่ะ
ร่างคายจอนอะไรมันมันไม่ทำอะไรก็ไม่รู้ ของพี่มันให้วิ่งแล้วก็เก็บหอยแล้วก็อะไรวะคาบของแล้วมั้ง
อ่า
เป็นอะไรวันเก็บเก้าเก้าอัน เก็บหอยเก้าแล้วก็คราฟสองไอเทมเดินห้าร้อยเมตร
เดินห้าร้อยเมตรเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อืม
เดินเก็บหอยนี่ไง เออว่ะ ภารกิจคู่กัน
เก็บหอยกี่อัน
มันให้เก็บเก้าอันของเซเหมือนกันว่าลองดู ลองกด อี เอส ซี ดูอะ
ไม่เหมือนเพราะหนูทำเสร็จแล้ว
ไม่มันเป็นมันเป็น quest รายวันเนี่ย
ของหนูอ่ะเขาให้ทำแคมป์แคมป์ไฟกับ stone สามอัน
โอ้ยฉลามฉลาม
แล้วก็
มันอยู่ใกล้มากเลย
แล้วก็แล้วก็หาหาเหล็ก
บวกบวกกับฉลาม แล้วก็อู้มันมันกัดแรงมากเลยมันกัดทีละครึ่งหลอดเลยอะ
พี่กู
วันหลังจะไม่ซ่าแล้วครับ เก็บหอย
อย่ามาซ่ากับพี่เลยเนาะ
ฉลามมุดดินได้ด้วย
อืม
จะเก่งเกินไปละ เก็บหอย เฮ้ยมันไม่ได้สักทีวะ quest quest เดินกูขึ้นหมดแล้วนะ อ๋อมันให้ขายไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
วิ่งกลับ นี่คืออะไรอ่ะเนื้อมันเรืองแสงเลย มาขายของครับ คุณจร เนี่ยมันจะมีแบบให้คุยแล้วก็แบบของานได้
อืม
แต่ว่ามันบางครั้งก็งงว่ามันให้ไปทำอะไร
เราไม่เก่งอังกฤษเปล่า
ผีเสื้อ
<laughs>
ใช่มัน มันแบบพอแปลแปลเป็นภาษาไทยปุ๊บมันก็อะไรว่าให้ทำบุญให้ไอจอน งง กูต้องทำยังไงทำบุญ
เออ
แล้วก็งงเนาะ จะไปดู YouTube มันก็ไม่มีสอนเลย แล้วเท่าไหร่ครับขายหอยได้พันห้า ไม่มันถูกยังไงผมผมขายหอยมัน ผมเก็บมาตั้งเยอะนะ
<laughs>
ตังค์มีอยู่เจ็ดพัน แล้วพอแต่มันมีกล่องเก็บของไหมวะเนี่ย เต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ย
พี่มีตังค์เยอะจังวะ
ที่ขายอย่างเดียวขายของอย่างเดียว นี่ไงกล่องต้องเลื่อยไม้ ไม้ปาล์มแล้วก็ไม้กำไม้กำคือไม้อะไร
เออไอที่มันวิ่งไล่เราอ่ะ
อ๋อ นี่ไงทำแร่ สงสัยต้องทำที่ขุดแร่เยอะๆ เอ้ยไม่ใช่ที่เผาแร่เพราะว่าแม่งเผาไม่ทัน
ใช่
ตัดไม้ เลื่อยไม้เลื่อยโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
เอาเราใช้ที่ขุดตีตีไก่ก็ได้นี่
ได้เหมือนกัน นี่ไงไม้กำ เอ้านี่คือไม้กำเหรอไม้กำคือไม้ขาวเหรอ
ใช่พี่เพิ่งรู้เหรอ
ก็นึกว่ามันสีเดียวกันในเวลานั้นนะเวลามันเลื่อย
อ๋อ
พอมันเลื่อยออกมาแล้วมันกลายเป็นไม้น้ำตาลเฉยเลย
เออไอไอไม้ไอโต๊ะโต๊ะไอเนี่ยนะโต๊ะเลื่อยอะ
อุ้ย ใช่ตัดไม้ดำไม่ได้ เออ
ทำไมอะ skill ไม่ถึงเหรอ
เออขวานมันไม่คมเหรอมันติดตัดแล้วมันเด้งเหรอตัดแล้วขวานมันเด้งออกมา เราต้องทำยังไงถึงจะตัดได้ต้องตัดต้นเล็กหรือว่ายังไง
อะไรต้นเล็ก
นี่ไงอ๋อนี่ไงอาจจะต้องตัดต้นเล็กนะอันนี้มันต้นมะม่วงไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วไม้ปาล์มมันคือหน้าตาเป็นยังไงวะเนี่ย
เออว่ะ อ๋อคล้ายๆต้นมะพร้าวเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเพราะในนี้แถวที่พี่อยู่มันก็เห็นแค่ไม้สีขาวกับไม้ไอ้ไม้ดำๆคือเกมนี้อยากให้อยากให้มันปรับอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาทำอาหารเวลาทำอะไรอยากให้มันแบบใส่ทิ้งได้เยอะ
เข้าใจ
มันใส่ได้ทีละหนึ่งอันมันไม่พอ
ใส่น้อยอะน้อย
ใช่ ถ้าเราอยากเรียนอะไรเราก็ต้องมาคุยกับคุณป้าข้างใน
อ่า
แล้วเราก็มันก็จะมีให้ซื้อ mining มีตัดไม้เหรอ ตัดไม้ยังอ๋ออาจจะต้องซื้อ skill ตัดไม้นะเพราะพี่ยังไม่ได้ซื้อไง
ไอบัตรอนุญาตอะนะ
ใช่แล้วเอ้ยทำไมมันยังไม่ขึ้นว่าซื้อวะ ก็เคยซื้อไปแล้วเนี่ยซื้อว่ายังไงลองไปดูกัน ลองไปตัดดูไม่ต้อง up level ขวาเลยกูกูกูอ่านหนังสืออย่างเดียวกูเก่ง ไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ยังตัดไม่ได้ ต้นไหนอ่ะ ดูดู YouTube ก็ได้
<laughs>
อ๋อต้นปาล์มคือต้นเหมือนต้นต้นนั้นน่ะที่เซบอกอ่ะต้นมะพร้าวอ่ะเจอบ้างไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่อยู่เนี่ยอยู่กับหนูเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตัดมาได้ไหมเซไหนมาดู
ไม่มีไม่มีไม่มีขวาน
โอ้โห วิ่งอะไรขนาดนั้นน่ะ กะลืมบ้านลืมเมืองเลยเด็
<laughs> ใคร <laughs> ที่หนูเอาเอาต้นกล้วยมาก็นั่นแหละต้นปาล์ม
ต้น ต้นกล้วยไม่ได้อยู่บนต้นกล้วยหรอวะ
<laughs> อ๋อ
มันอยู่กับต้นปาล์มเหรอ
เออไม่รู้อ่ะ
นี่ไงตรงแถวบ้านเรามีอยู่ แต่มันอยู่เป็นเนินๆอ่ะ อุดมสมบูรณ์ดี
<laughs> โอ๊ยจิงโจ้มันกัดกูได้ด้วยเหรอวะ
มันเตะนะจิงโจ้
เออไว้เอ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ของเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย แม่งต้องทำกล่องเก็บของ
เนี่ยเหมือนกูอยู่ป่าอเมซอนน่ะตอนเนี้ย ที่มันน่าจะมีแบบใต้ตุ่งใต้ดินเนาะพี่เนาะ
อาจจะมีนะหรือว่าไม่มีวะน่าจะไม่มีหรอกเพราะว่าแร่มันอยู่ข้างบน
เอ้ยเจอ เจอตัวอะไรก็ไม่รู้จระเข้อีกัวน่า
ไหนๆก็มาขุดให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บไม้ไม้กำไว้ให้
ไอไอไอหิน นี่ <laughs> อยู่เนี่ย
<laughs>
ไอหินเนี่ย
หินแหละ
หินที่มันแหลมๆมันมันไม่ใช่หินแบบที่เป็นก้อนนั้นนะมัน
หินยอกย้อยอ่ะหินยอกหินย้อยอ่ะ
มันมันชื่ออะไรอะเทอร์มิเทอร์มิเนต
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมันคือหินนี่
พี่มีพี่มีที่ขุดไหม
มีแต่ว่าใกล้พังแล้ว
โอเค
หรือเปล่าไม่รู้ พูดมั่ว
หรือเปล่า
การใช้เลื่อยโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
เนี่ย แปลกเนาะ ไฮเทคดี
<laughs> คือถ้ามันมีระบบไฟฟ้ามันก็จะแบบ ก็ดีนะพี่ว่ามันก็มันก็เฟี้ยวอยู่นะ
อ่ะ อันนี้ไม้อันนี้ไม้อันนี้ไม้
ไปเลย
เออเอาที่ขุดซื้อที่ขุดครับ เซฟ
ได้กล่องแล้ว crafting table crafting table ไม่ต้องใช้แค่
มันมี quest ของมันอยู่นะเว้ยถ้าเราแบบปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย
กล่องเอาไว้ข้างนอกเลย ไว้ตรงไหนดู นี่ไงเอากล่องไว้นี่ ของเก็บ
โอ้ยหอยเต็มเลย sand dollar
ไอ้เหี้ยกล่อง กล่องจะพอไหมเนี่ย
กล่องใครกล่องมันไหมฮะ
ไม่ใช่มันน่าจะใช้ได้มั้ง ไม่งั้นคงใช้ของอันนี้ไม่ได้หรอกมั้ง ไม่งั้นคงใช้อันนี้ไม่ได้หรอก
อ๋อ
ไอ้พวกโต๊ะคราฟอะไรเงี้ย นี่เก็บมา อาหาร
ไหนบ้านเราเนี่ยอ๋อ
ต้องทำอะไรต่อเนี่ย
เออเนี่ยชีวิตนี้แม่งแบบไม่รู้จะทำอะไรต่อ
อันนี้คือ มันต้องทำ quest เหรอต้องปลดล็อกหรือว่าไง อ๋อในสมุดมันก็ เก็บแต้มอันนี้ต่อได้นี่ถ้า level up ก็เก็บแต้มฟ้าเรื่อยๆแบบสมมุติว่าเนี่ย อันนี้คือมันให้พี่เลื่อยไม้อีกห้าสิบอันแต่พี่เลื่อยไปแล้วยี่สิบเจ็ดถ้าเลื่อยครบปุ๊บก็มาเก็บได้อันนี้ก็ขุดแร่ให้ครบห้าสิบตอนนี้ไปแล้วสิบแปดก็มาเก็บต่อได้ อันนี้เงินเก็บไม่ถึงห้าหมื่นจะได้แต้มอีกตอนนี้มีหมื่นหนึ่ง แต่คือตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วล่ะ นี่ก็ได้แต้มเพิ่มนะตอนนี้พี่มีแต้มมันนั้นอะแต้มเอาไว้เรียนอะพันหนึ่งอะ ดูนี่ มันมันของานได้ด้วยนะเอาจริงอะ fishing ก็เรียนแล้วใช่ ไงทำฟาร์มอะ farming อืม เรียนฟาร์มเลยนี่ไงได้เคียว ได้ไอ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดโอ้เยอะไปหมด มันบอกแล้วมันก็ปลดอันอื่นด้วย building นี่ไง building โอ้นี่ไงทำสะพานได้แล้ว อะไรอ่ะ เออมีอะไรอีกไหมอ่ะ hunting เหรอ ทำอาวุธได้ใช่ไหม ทำได้ไหมเบสบอลได้หอก ได้ค้อน อ่า ซื้อได้ใช่ไหมหรือว่า ไม่จะได้เลย ลองโต๊ะครับข้างนอก น่าจะสะดวก กว่าเดิม แน่นอน เออเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ อ่าไว้ตรงนี้ ของมันสเปะสปะไปหมดแล้ว เออ ไอ้นี่ ไม่ใช่ ตรงนี้ วางระวังเลย แล้วก็ใช้ข้างนอกได้ใช่ไหมอ่าจะได้สะดวกสบาย ทำหอกได้แล้ว เคียว ใช้ไม้ปาล์มแล้วก็ทิมบาร์ ไม้ปาล์ม อุ้ยอ้าวของพังแล้วอ่ะต้องซื้อใหม่อย่างเดียวเหรอ
Yeah.
โอ้ย ได้แต้มเรียนรู้รัวๆเลยอ่ะ พี่เอาไปซื้อแบบว่าไปเรียนรู้การทำฟาร์มการ การแบบว่าการล่าสัตว์มา
เฮ้ยสุดยอด
ตอนนี้ทำเคียวได้ด้วย
เฮ้ย หนูว่าขายไม้ได้ราคาเยอะ
แต่ไม้มันจะหมดหมดที่เอานะตอนเนี้ย เราจะเราน่าจะปลูกใหม่ได้อยู่หรอกแต่ว่ามันจะปลูกยังไง ตอนนี้ทำเคียวได้แต่ว่าเคียวต้องการแร่ทินแล้วก็ไม้ปาล์มโอเคได้ละ ทำโต๊ะคราฟไปข้างนอกกันนี่สะดวกสบายกว่าเดิมเยอะ
อืม
ไม่ต้องเดินเข้าเดินออก
ต้องนอนมะ
น่าจะใช่แต่ว่าได้อ๋อนี่ไงมันเอาไว้นี้ได้นี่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 ถ้าเราขุดปุ๊บ
หญ้าปะหญ้า หญ้าหญ้า
ขุดปุ๊บอ่ะ ปุ๊บ อันนี้มันเอาไว้เคลียร์เหรอ
ใช่เคลียร์หญ้าไง
อ๋อ แล้วเออ อืม อย่าอะไรทำฟาร์มมัน
ไหนโต๊ะคราฟอะ
ว่าแต่ คือพื้นที่มันต่างระดับกันมากเลยต้องทำไงวะเนี่ย เอาดินมาต่อได้ไหม
เอาต้องเอาพื้นมาต่อมั้ง
มันมีระบบอันนี้ด้วยนะแบบว่าชาวบ้านแบบว่ามันมีความสุขไหมอะไรเงี้ย
เยส เอ็นพีซี
คือมัน
ป่ะ
เออใช่แต่ว่ามันไม่เหมือนเอ Stardew ตรงที่ว่าคือ ถ้าชาวบ้านมันอยากได้ของอะไรแล้วมัน เราสมมุติเราเอาดอกไม้ให้มันมันก็เอานะแต่อันนี้คือมันแบบมันอยากได้แล้วเราก็ต้องหาแต่อย่างนั้นมาให้มัน
ใช่เราก็ต้องหาให้มันมันอยากได้ potato กูต้องหาไอสัตว์เอ้ยใครจะไปหาได้
สภาพพวกกูยังแดกเนื้อเนื้อหมูเนื้อวัวกูยังไม่รู้จักเลย potato
เออ
เออ ขุดกัน level up เนี่ยเขาคาบอยู่นี่ นี่ไงหินเอาวางได้ไหม
เออแป๊บนึง
เดี๋ยวสิมัน มันเป็นทางเดินเนี่ย อ้าว แล้วถ้าหินมันถ้าที่มันต่างระดับจะทำไงวะเนี่ย เขาบอกว่าจับสัตว์ได้เงินดีสุดอะ
จับสัตว์เอาไปขายกับอีจอนนะนะ
ไม่ใช่มันเป็นที่แบบ เรียกว่าไงอะจับมาใช่ไหมแล้วมันก็จะให้ใส่กรงอะเอากรงมาวางไว้ตรงที่มันแบบแล้วมันก็จะมีบอลลูนอะลอยขึ้นไป
อ่า
แล้วกูก็เรียนหนังสือไม่ได้ด้วยเพราะว่าป้าไม่อยู่ใช่ไหม
ต้องให้แบบเหมือนว่าเราคุยเราต้องคุยกับมันนะพี่
พี่คุยแล้วมันก็มันก็บอกว่ามันอยากได้อะไรก็ไม่รู้ว่า นาวอะไรสักอย่างเลยแหละพี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรพี่ไปค้นใน Google มันใน YouTube อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีใครทำเลย
อืม มันบอกว่า something to eat อะ
พี่ก็ตอนแรกพี่ก็เอาอะไรมาให้มันกินเลยมันก็ไม่ยอมกินนะมันเลือกกินด้วย มันบอกว่าอยากได้ตอนแรกมันบอกอยากได้อะไรวะ อ่าส้มหรือไม่ก็กล้วยอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่าโปเต ส้มเหรอ เอากูได้ quest เพิ่ม
มันได้ทำอะไร
Bring John something to eat ก็ให้อาหารให้กับจอห์น
มันเป็นคนหรือเป็นสัตว์วะเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย หาเองไม่ได้เหรอ
แล้วกล้วยอยู่ไหนเนี่ยหากล้วยไม่เจอ เจอแต่ต้นน่ะจะไม่เจอกล้วยโอ้ยจระเข้จระเข้ มันไล่งับอยู่มันไล่งับคนอื่น แทง แทง
พี่กูแม่งโหดร้ายจัดเลยอะ
อู้ โอ้ย โดนโจมตีโดนโจมตี
<laughs>
อย่างนี้ต้องแทงจากด้านหลัง
เฮ้ย
แทงตูดนี่
เกเนี่ย ออกเกเนี่ยเก
อุ้ยโอ้ยขอโทษครับ มันแรงจังอ่ะ แทงแล้ววิ่งหนี โอ้ยหลบ เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย หลบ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  โอ้ยต้องรอมันเหนื่อยก่อนนี่ไงนี่ไงมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วเออ อืม นี่ไง เก็บ เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเออแทง damage ทีละสี่ แม่งกัดกูทีละสิบห้า นี่ไง ตายยากเหลือเกิน ธนวัน โดนไกลทองแทงอยู่ อืม นี่ไง หลบ ตายยากเหลือเกินกูข้ามแล้วกูได้อะไรเนี่ย เออเรียบร้อยตัวบิดเลยตัวบิดตัวงอเลย
<laughs> อ่ะอ่ะ
ได้เนื้อมันแล้วก็ได้ฟันมันอะ
ฟันเหรอ
แล้ว ภารกิจที่ให้กูไปทำกับไอ้จอนนี่กูต้องทำอะไรวะเนี่ย